สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำกับเครื่องปรับระดับหน้าดินของบริษัท TAKORAIHYDRAULIC จำกัด วันนี้ทางทีมงานของเราจะนำท่านผู้ชมไปส่งและติดตั้งเครื่องให้กับลูกค้าที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ลูกค้าท่านนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับ network และมีความสนใจในเรื่องของการทำเกษตร จึงได้ทำการปรับพื้นที่ประมาณ 50 กว่าไร่ เอาไว้สำหรับปลูกหญ้าเลี้ยงวัวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่บ้างครับผม
อ๋อผมทำธุรกิจที่กรุงเทพ
ครับ
เกี่ยวกับพวกระบบ CCTV พวก Network
ครับ
ประมาณนี้
ทำไมถึงได้มาสนใจเครื่องปรับระดับหน้าดินครับ
คิดว่าถ้าเราปรับระดับ หน้าดินได้เนี่ยมันจะบริหารจัดการเรื่องน้ำ แล้วก็เรื่อง ควบคุมวัชพืชอะไรนี้ได้ง่ายขึ้นแต่ก่อนมันจะเป็นทุ่งนาแล้วก็ระดับมันจะแตกต่างกันเยอะมีคันนาเยอะก็เลยมองว่าเราจะทำให้เป็นแปลงเดียวเพื่อ ให้ได้ใช้เครื่องจักรในการเก็บผลผลิต ในการทำงาน
ครับ
ได้สะดวกขึ้น
ตรงพื้นที่ตรงนี้จะทำอะไรครับตอน
อ๋อจะทำเป็น แปลงปลูกหญ้าสำหรับเลี้ยงโค
ก่อนหน้านี้ได้ใช้อะไรปรับมาก่อนครับ
อ๋อก่อนนี้เราใช้แมคโครกับเกรดเดอร์
ครับ
แมคโครก็ขุดดินแล้วก็ขนย้ายจากข้างบนลงข้างล่าง แล้วก็ตามปรับด้วยเกรดเดอร์ ปัญหาก็คือ มันก็ยังไม่ได้ระดับคือเราสามารถเคลียร์พื้นที่ได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะเอา ให้มันเป็นระนาบเดียวกันหมดเนี่ย มันก็ยังห่างไกลอีกเยอะสำหรับตัวเกรดเดอร์
ครับผมครับ
ก็เลยมองหาเครื่องที่จะมาทำให้ มันได้ระดับได้ระนาบจริงๆดูจากทางรีวิวจากทาง YouTube
ครับผม
ก็ศึกษาอยู่ประมาณหนึ่ง ถึงได้ มองที่ ตัว ปรับระดับพื้นดินด้วย GPS พื้นที่ประมาณ50กว่าไร่
ครับแล้วปรับเป็นแปลงเดียว
ทำเป็นแปลงเดียวเลย
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้จะปลูกหญ้าอะไรบ้างครับ
ที่ดูไว้ก็จะเป็นแปลงปลูกหญ้าเนเปียสำหรับเลี้ยงวัวโดยใช้เป็นวางท่อแล้วก็ใช้ระบบให้น้ำอัตโนมัติเช็คความชื้นอะไรตรงนี้ พื้นที่อย่างที่ว่าล่ะมันต่างระดับกันเยอะ
ครับ
ก็ต้องใช้ แมคโคร
ครับ
แล้วก็ ขุด ขนย้ายโดย รถ บรรทุกรถดัม
ครับ ก็คือตัวปรับหน้าดินนี้มาเป็นตัวเก็บงานละเอียดรอบสุดท้ายครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าพื้นที่กว้างขนาดนี้ก็ต้องการความละเอียดความ เรียบให้เท่ากันฮะเพราะว่าจะพื้นที่แปลงเดียว
ใช่ใช่ใช่
หลังจากที่ได้เห็นการทำงานของเครื่องนี้จริงๆเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับ
เห็นจากการทำงานซึ่งเราเพิ่งได้ลงมือปรับเนี่ย เราคิดว่าถ้าเสร็จออกมาแล้วก็น่าจะได้ดังที่เราคิดนะเกี่ยวกับเรื่องระนาบ
ก็ได้รับฟังรับชมความรู้สึกของพี่ประชาไปแล้วนะครับ ในการเลือกใช้นะฮะแล้วก็ได้ใช้งานเครื่องปรับระดับหน้าดินด้วยระบบ GPS ของเรา คลิปต่อไปนะครับ เราจะไปส่งเครื่องที่ไหน แล้วจะเป็นงานแบบไหนบนพื้นที่แบบไหน มาติดตามดูกันในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ด้วยนวัตกรรมการเกษตรเพื่ออนาคต เครื่องปรับระดับหน้าดิน ระบบเลเซอร์และ GPS เราได้ส่งมอบและติดตั้ง เครื่องปรับระดับหน้าดิน ให้กับลูกค้าแล้วในหลายจังหวัด ทั่วภูมิภาค